สวัสดีครับ ผมอาร์ทท่อซิ่ง อยากวิ่งคลิกนะครับ บี เอ็ม เอฟ สามสิบสอง Series สี่ ดีเซลนะฮะ คันนี้มาไกลมากนะฮะ มาจากภาคใต้เลยนะครับ มาจัดชุดท่อ Euro Art นะฮะ เรามาดูงานกันทำอะไรไปบ้างนะครับ คันนี้นะฮะ เขาบอกว่า ทำท่อมาปลายหายไปข้างนะฮะ คันนี้ก็เลยจัดปลาย Akrapovic นะของเราทั้งชุดนะครับ ให้เข้ากับ diff นะฮะ นี่งานของเราจะทนทานหน่อยนะครับ มีหม้อ Euro Art Exhaust นะครับ คันนี้งาน ซี เอ็น ซี นะครับ แล้วก็ full set นะฮะ ดูงานดัดโค้งของเรานะเนียนกริบนะครับ ทำไปถึง downpipe นะครับ ส่วนคันนี้ขอเสียงทุ้มๆนะฮะ ก็เลยใส่ Sport Cat ไปนะครับ เดี๋ยวไปลองฟังดูว่าคันนี้เสียงจะเป็นยังไงครับ ทดสอบอัตราเร่งนะครับ บี เอ็ม เอฟ สามสิบสอง ชุดท่อสูตร Euro Art Exhaust นะฮะ ขออนุญาตกดไม่เต็มมากนะครับ ฝนมันตกนะครับวันนี้ ก็ full set นะฮะ downpipe Sport Cat ท่อ Stainless ซี เอ็น ซี นะฮะหม้อ Euro Art ปลายคาร์บอนนะฮะ Akrapovic custom แบบทนๆนะครับ ก็อัตราเร่งเนี่ย รองรับการจูน stage สองนะฮะ เสียงก็เรียกว่าดังสปอร์ตออกแนวโทนทุ้มนะครับสำหรับเครื่องยนต์ดีเซล คันเร่งเบานะฮะติดเท้ากว่าเดิมนะฮะ ลองฟังเสียงข้างนอกอีกทีนะครับ ว่าเป็นยังไง ใช้ได้นะฮะ ประมาณนี้เลย พร้อมรับหญิงทองหล่อนะครับ สนใจยังไงนะครับ บี เอ็ม ทุก gen นะฮะ จะจบด้วยการจูน หรือท่อ full set อย่างเดียวนะฮะ ทาง อาร์ ท่อซิ่งจัดให้ได้นะครับ แบบสูตรรับหญิงทองหล่อท่อแบบนี้เสียงเพราะแน่นอน กับชุดท่อสูตร Euro Art Exhaust ครับ อาร์ ท่อซิ่งอยากวิ่งคลิกครับ ขอบคุณนะครับคันนี้มาไกลมากเลยต้องขอบคุณเจ้าของมากนะฮะ มาจากภาคใต้นะฮะก็มาเซ็ตท่อที่เรานะฮะ แล้วก็ไปเดินทางไปทำธุระที่อื่นต่อนะครับ มั่นใจเราจึงมาจบแน่นอนครับ ขอบคุณครับ